สวัสดีครับ ในเรื่องของ ความปลอดภัยนะครับในเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับหรือว่าการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศให้ปลอดภัยนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็น่าจะเป็นหัวข้อย่อยนะครับที่จะพูดถึงเกี่ยวกับ คุณธรรมจริยธรรมนะครับ นอกเหนือจากในกิจกรรม Interland นะครับที่นักเรียนจะได้ฝึกนะครับเรื่องของจริยธรรม ในการ ออยู่กับเพื่อนร่วมโลกนะครับ ในลักษณะของ อพลเมืองไซเบอร์ แล้วนะครับ ยังมีเรื่องอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เป็นเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมนะครับนั่นก็คือเรื่องของการคำนึงถึงสิทธิ์นะครับหรือว่าการอ้างอิงลิขสิทธิ์นะครับ ในที่นี้นะครับก็จะพูดถึงเรื่องของ Creative Commons นะครับ Creative Commons เนี่ยเราจะน่าจะเคยเห็นนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในอินเทอร์เน็ต หรือว่าเรา ค่อนข้างจะ ดู YouTube นะครับ หรือว่าเป็นคลิปต่างๆนะครับ ก็จะมีเรื่องของการอ้างอิงนะครับ การอ้างอิงลิขสิทธิ์นะครับเป็นส่วนสำคัญในการสร้างสรรค์ผลงาน ที่ อยู่ในโลกของออนไลน์ หรือว่าโลกของโซเชียลนะครับ โดยเฉพาะอาจจะเป็นครีเอเตอร์ อาจจะเป็นครีเอเตอร์นะครับของ YouTube นะครับ เราก็จะต้องคำนึงถึงเรื่องของลิขสิทธิ์นะครับ นี้เรามาดูดีกว่าว่าเรื่องของ Creative Commons เนี่ยนะครับ มัน เป็นยังไงนะครับ แล้วมันมีอะไรบ้าง ในความหมายของ Creative Commons นะครับ Creative Commons เนี่ย อือ Creative Commons นะครับ ก็เป็นองค์กรที่ไม่แสวงหากำไรนะครับ เป็นองค์กรที่สนับสนุนให้มีการใช้ สัญญาหรือว่ากำหนด ข้อสัญญาข้อกำหนดนะครับที่เป็นใบอนุญาต นะครับ เอื้อในเรื่องของการอ้างอิงลิขสิทธิ์ทั้งภาพเสียงข้อความนะครับ ไปถึงการเผยแพร่การแจกจ่ายการทำซ้ำหรือเรื่องของการนำไปใช้ในเชิงธุรกิจเชิงพาณิชย์นะครับ หัวบังนะ Creative Commons ในประเทศไทยนะครับสำหรับ Creative Commons ในประเทศไทยเนี่ยจัด ทำขึ้นนะครับโดยความร่วมมือของสำนักกฎหมายธรรมนิติ สถาบัน Change Fusion และสถาบันเทคโนโลยีนานาชาติสิริธร นะครับ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เกณฑ์ของ Creative Commons ในประเทศไทยนะครับ เป็นเวอร์ชั่นที่สามนะครับ เวอร์ชันที่สามเนี่ยมีการนำกฎหมายประเทศไทยเนี่ยเข้ามาเติมเข้ามาอยู่ใน ตัว Creative Commons ด้วยนะครับ ดังนั้น Creative Commons ในเวอร์ชันสามเนี่ยจึงสามารถบังคับใช้ในประเทศไทยได้ ส่วนในประเทศไทยนั้น Creative Commons เนี่ยประกาศเปิดตัวเมื่อวันที่ สอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับ ก็เลยถือว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นลำดับ ห้าสิบเอ็ด ในการ ประกาศใช้ Creative Commons นะครับ เป็นลำดับที่ ห้าสิบเอ็ด ของโลก เงื่อนไขในการ ให้อนุญาตของ Creative Commons นะครับ ก็จะมี เงื่อนไข ต่างๆนะครับ ที่เราควรทราบดังนี้ หนึ่ง นะครับ เงื่อนไขในการให้อนุญาต ของ Creative Commons นะครับ ก็คือเรื่องของการอ้างอิงที่มานะครับ การอ้างอิงที่มาเนี่ยเราจะสังเกตสัญลักษณ์นะครับ สัญลักษณ์จะเป็นตัว B แล้วก็ตัว Y อยู่ภายในวงกลมนะครับ ก็แปลว่าจะต้องมีการอ้างอิงที่มาด้วยว่ามาจากใคร เช่น เราไปนำคลิป เพลงชาติไทยมาใส่ในงานเราเนี่ย นะครับ เราก็ต้องมีการอ้างอิงด้วยว่า อ่า อันนี้ นะครับ เพลงเนี่ย คลิปวิดีโอเนี่ยมาจากที่ไหน นะครับ หรือถ้าเกิดว่าเราทำคลิปขึ้นมาเองนะครับ เราก็ต้อง ในฐานะที่เราเป็นครีเอเตอร์นะครับ หรือว่าคนที่ทำเนื้อหา เป็นคนทำคอนเทนต์เนี่ย เราก็ไม่ต้องการให้ใครเอาไปใช้โดยที่แบบว่าไม่อ้างถึงเราใช่ไหมนะครับ ฉะนั้นการที่จะให้ เกิดการอ้างถึงแหล่งที่มานะครับ เราจะใช้ตัวสัญลักษณ์ บี วาย นะครับ บี วาย คือการอ้างอิงนะครับ เหมือนกับว่า สมมุติว่าเรามีแคปชั่นเก๋ๆนะครับ เราอาจจะเขียนข้างใต้แคปชั่นว่า บี วาย ใคร บี วาย ก็คือ by นั่นแหละครับ ต่อมาเงื่อนไขนะครับ เงื่อนไข ของ Creative Commons อย่างที่สองนะครับ ก็คือเงื่อนไขที่ชื่อว่า เอส เอ นะครับ เอส เอ ก็คือการยินยอมให้มีการดัดแปลงนะครับ แต่ว่าการดัดแปลงเนี่ย เวลาที่เราเอาชิ้นงานมาดัดแปลงแล้ว ชิ้นงานจะไม่ใช่ลิขสิทธิ์ของเรานะครับ ชิ้นงานไม่ใช่ลิขสิทธิ์ของเรา เราจะต้องส่งต่อนะครับ การดัดแปลงเนี้ยไปให้คนอื่นด้วยนะครับ เราต้องยินยอมให้คนอื่น เอางานที่เราดัดแปลงแล้วไปใช้ต่อนะครับ เอาไปดัดแปลงต่อก็ได้ เราจะใช้สัญลักษณ์เป็นรูปเหมือนกับ วนกลับนะครับ อยู่ภายในวงกลม ตรงนี้เราเรียกว่า เอส เอ นะครับ เอส เอ คือยินยอมให้ดัดแปลงชิ้นงานต่อได้ด้วยนะครับ สมมุติว่าเราเอามาดัดแปลงแล้วนะครับ เราเอาสูตรน้ำพริกเนี่ยมาดัดแปลงนะครับ ก็อร่อยแล้ว แต่สูตรเนี้ยสมมุติว่าถ้าเกิดว่าคนยังเห็นว่ามันยังสามารถพัฒนาได้อีก เราต้องยินยอมนะครับ ให้เอาสูตรเนี้ยไปดัดแปลงต่อก็ได้ เงื่อนไขต่อมานะครับ เงื่อนไขที่ห้ามนำไปใช้ในเชิงพาณิชย์ ห้ามนำไปใช้ในการค้า หรือห้ามนำไปใช้เพื่อแสวงหาผลกำไร สัญลักษณ์จะเป็นรูป สกุลเงินนะครับ สกุลเงินใดก็ได้ อยู่ภายในวงกลมที่มีสัญลักษณ์ทับไว้ก็คือห้ามนั่นแหละนะครับ ห้ามนำไปใช้เพื่อแสวงหาผลกำไรนะครับ หรือว่าห้ามนำไปใช้เพื่อการค้านั่นเองนะ เราเรียกสัญลักษณ์นี้ว่า เอ็น ซี สัญลักษณ์ต่อไปนะครับที่เป็นเงื่อนไขในการให้อนุญาต Creative Commons นะครับ ตัวนี้คือ เอ็น ดี นะครับ ก่อนหน้านี้มันจะมีสัญลักษณ์รูป อ่าเหมือนวงกลมนะครับ เหมือนวงกลมกลับมาอยู่ที่จุดเดิม อันนั้นคือให้ทำซ้ำได้ ใช่ไหมครับ ทีนี้ถ้าเราเจอ Creative Commons นะครับ ที่เป็นสัญลักษณ์เท่ากับ แปลว่าห้ามดัดแปลงห้ามเอามาแก้ไขนะครับ เป็นยังไงก็ต้องเป็นอย่างนั้น ก็เลยใช้ภายใต้เครื่องหมายเท่ากับ นะครับ ภายใต้เครื่องหมายเท่ากับนะ แสดงว่า ถ้าเกิดว่าต้นฉบับเป็นยังไงนะครับ ถ้าจะเอาไปใช้ต่อนะครับ อ้างอิงด้วย อ้างอิงก็คือ บี วาย นะครับ อ้างอิงด้วย แต่ถ้าเจอเครื่องหมายเท่ากับปุ๊บ แสดงว่าห้ามเอาไปแก้ไขแล้ว เอามายังไงต้องใช้อย่างนั้นนะครับ ทีนี้เรามาดูวิธีการประยุกต์ใช้นะครับ ที่เรียกว่าชนิดของสัญญาอนุญาต Creative Commons นะครับ เรามาดูบ้างว่าเวลาที่เอาไปประยุกต์ใช้เนี่ย เราจะเอาสัญลักษณ์ต่างๆ มารวมกันนะครับ กลายเป็น Creative Commons ฉบับเต็ม แบบที่หนึ่งนะครับ ชนิดอนุอ่าชนิดสัญญาอนุญาต Creative Commons แบบอ้างอิงแหล่งที่มาอย่างเดียวนะครับ เราก็จะใช้สัญลักษณ์ ซี ซี นะครับ ซี ซี เพื่อบอกให้รู้ว่าอันนี้ใช้ สัญญาอนุญาต Creative Commons นะครับ C ตัวแรกย่อมาจาก Creative C ตัวที่สองย่อมาจาก Commons นะครับ ดังนั้นวงกลมแรกสุดอยู่ทางซ้ายมือนะครับ เป็นตัวบอกว่าตอนนี้ใช้สัญญาอนุญาต Creative Commons นะครับ บี วาย ก็คืออ้างอิงนะครับ อ้างอิงว่ามาจากบุคคลใด ใครเป็นคนทำ เอามาจาก YouTube ช่องอะไร เอามาจากเพจอะไรนะครับ เอามาจากเว็บไซต์ใดนะครับ ตรงนี้นะครับหนึ่งนะครับ อ้างอิงแหล่งที่มา ต่อมานะครับ ชนิดสัญญานะครับ อนุญาต Creative ชนิดที่สองนะครับ มีตัว ซี ซี แสดงว่าเป็นสัญญาอนุญาต Creative Commons มี บี วาย แสดงว่าอ้างอิงนะครับจำได้ไหมว่าสัญลักษณ์ บี วาย คือการอ้างอิงนะครับ จัดทำโดยใคร โดยบริษัทอะไร โดยสำนักพิมพ์อะไร โดยช่อง YouTube อะไร โดยเพจอะไร อย่างเงี้ย ก็คือการ บี วาย นะครับ บี วาย คือการอ้างอิงแหล่งที่มานะครับ ต่อมา เอส เอ เอส เอ สัญลักษณ์เป็นรูปเหมือนวงกลมนะครับ หัวลูกศรวิ่งมาจบปลาย เอส เอ ก็คืออนุญาตให้แก้ไขได้นะครับ ฉะนั้นเวลาที่แปลความนะครับ ซี ซี สัญญาอนุญาตอนุญาต Creative Commons นะครับ บี วาย ให้อ้างอิงแหล่งที่มา ส่วน เอส เอ มีการทำซ้ำดัดแปลงได้ แต่จะต้องให้คนอื่นทำซ้ำดัดแปลง ต่อจากเราก็ได้ หรือทำซ้ำดัดแปลงอย่างที่เราทำก็ได้นะครับชนิดสัญญานะครับอนุญาต Creative Commons ต่อไปนะครับ ซี ซี นะครับหมายถึงสัญญาอนุญาต Creative Commons บี วาย หมายถึงอ้างอิงแหล่งที่มา ต่อมา เอ็น ดี นะครับ เอ็น ดี คือเครื่องหมายเท่ากับ แปลว่าต้นฉบับเป็นยังไง นะครับ เมื่อเอามาใช้นะครับ ก็ต้องเป็นอย่างนั้น ห้ามมีการดัดแปลงเด็ดขาด ต่อมานะครับ ชนิดสัญญาอนุญาต Creative Commons นะครับ เรามาเจอสัญลักษณ์นี้นะครับทำไง ซี ซี นะครับ ซี ซี ก็หมายความว่าสัญญาอนุญาต Creative Commons ต่อมาเจอสัญลักษณ์ บี วาย นะครับ บี วาย ก็แปลว่าต้องอ้างอิงแหล่งที่มา แล้วก็ต่อมานะครับเจอสัญลักษณ์ เอ็น ซี นะครับ เอ็น ซี ก็คือห้ามนำไปใช้ในการแสวงหาผลประโยชน์กำไรทางการค้านะครับ ทางเชิงพาณิชย์นะครับ รวมกันแล้วก็จะแปลความได้อย่างนี้ ต่อมานะครับ ชนิดสัญญาอนุญาต Creative Commons ต่อมา เราเจอสัญลักษณ์ ซี ซี นะครับ ก็คือสัญญาอนุญาต Creative Commons ต่อมาเรามาเจอสัญลักษณ์ บี วาย นะครับ เจอสัญลักษณ์ บี วาย ก็แปลว่าต้องอ้างอิงแหล่งที่มานะครับ ถ้าเกิดว่าเจอ เอ็น ซี นะครับ เห็นภาพสัญลักษณ์เนี่ยเราต้องตีความไว้ละ เอ็น ซี นะครับ ก็คือห้ามเอาไปแสวงหาผลประโยชน์กำไรนะครับ ต่อมา เอส เอ นะครับ ก็คือทำซ้ำดัดแปลงแก้ไขได้ แต่สิทธิ์ในการทำซ้ำแก้ไขดัดแปลงคนอื่นก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ ต้องส่งต่อต้องมอบสิทธิ์นี้ไปด้วย ชนิดสุดท้ายนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ ชนิดสัญญาอนุญาต Creative Commons ถ้าเจอสัญลักษณ์นี้ตีความว่าไงนะครับ ซี ซี ก็คือสัญญาอนุญาต Creative Commons นะครับ ต่อมา บี วาย นะครับ บี วาย แปลว่าต้องมีการอ้างอิงนะครับ มีการอ้างอิง มีแหล่งอ้างอิง ต่อมา เราเจอสัญลักษณ์ที่เป็นสกุลเงินแล้วมีเครื่องหมายห้าม ก็แสดงว่าห้ามนะครับ ห้ามเอาไปแสวงหาผลประโยชน์กำไร ต่อมาสุดท้ายนะครับ เอ็น ดี นะครับ ถ้าเราจำ เอ็น ดี ไม่ได้เราดูที่ภาพสัญลักษณ์ก็ได้นะครับ เอ็น ดี คือเครื่องหมายเท่ากับ ก็แปลว่าเราจะต้องไม่มีการทำซ้ำแก้ไขดัดแปลงนะครับ ต้นฉบับมายังไง เวลาเอามาใช้ก็ต้องอ้างอิงด้วย และต้องไม่แสวงหาผลกำไรด้วย แล้วก็ต้องห้ามแก้ไขดัดแปลงทำซ้ำด้วยนะครับ นี่ก็คือลักษณะของ อ่าสัญญาอนุญาต Creative Commons สิ่งที่สำคัญเลยนะครับสำหรับการที่เราจะพบเจอโจทย์นะครับ หรือว่าการเจอ Creative Commons ในชีวิตประจำวันเนี่ยสำคัญก็คือเราจะต้องจำเงื่อนไขมันให้ได้นะครับ ว่ารูปอะไร นะครับ มีความหมายอย่างไรนะครับ และต้องเข้าใจความหมายของมันซะก่อนนะครับ การเข้าใจความหมายของมันไม่ยาก เราอาจจะดูรูปภาพที่มันเป็นสัญลักษณ์ที่ค่อนข้างสื่อมาอยู่แล้วนะครับ ต่อมาเมื่อการนำเอาไปใช้งานจริงนะครับ สัญลักษณ์นะครับ มีการใช้งานสัญลักษณ์ใดบ้างเราสามารถตีความได้เลยนะครับ แต่ทุกสัญลักษณ์นะครับ ถ้ามันอยู่ภายใต้ Creative Commons แน่นอนด้านซ้ายสุดจะต้องขึ้นต้นด้วย ซี ซี นะครับ ที่อยู่ภายในวงกลม นะครับ ซี ซี ก็คือ Creative Commons นั่นเอง นอกนั้นนะครับเราก็ตีตามภาพก็ได้นะครับ ถ้าเอาแบบง่ายสุดนะครับ บี วาย คือรูปคนนะครับ เอ็น ซี นะครับ เอ็น ดี สัญลักษณ์เป็นยังไงนะครับ ไปทำความเข้าใจนะครับ แล้วก็รู้จักความหมายของมัน แล้วการตีความหมายของ Creative Commons จะไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ สำหรับเรื่องของ Creative Commons นะครับ ก็จบลงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ